สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวข้องกับลายมือนะครับผม ก็ หัวข้อชื่อหลักใครมีเส้นลายมือแบบนี้ชีวิตมีแต่ความเจริญก้าวหน้าครับผม ก็ผมจะให้ดูชี้นะครับก็ขอเกริ่นก่อนว่า ห้าลักษณะที่จะมีความก้าวหน้าในชีวิตของเส้นลายมือนะครับผม คือผมจะบอกว่าห้าลักษณะดังนี้นะครับผมว่าคือคนที่จะมีเส้นก้าวหน้าในลายมือเนี่ยไอ้คนที่จะมีเส้นที่ทำให้เกิดความก้าวหน้า ในชีวิตเนี่ย คือผมจะบอกว่าอย่างแรกเลยเนี่ยเกิดว่าเส้นวาสนาหนึ่งแล้วอย่างที่สองยังต้องมีเส้นอาทิตย์ด้วยอย่างที่สามก็คือเส้นสร้อยข้อมือนั่นเองถามว่าคือวาสนาก็คือแรงขับดัน อย่างที่สองก็คือเส้นอาทิตย์ก็คือชื่อเสียงเงินทอง ถามว่าถ้าเกิดมีสองเส้นนี้ก็คือกินเข้าไปแล้วสองลักษณะนะคือมันจะกินคือถ้ามีสองเส้นเนี่ยคืออาทิตย์กับวาสนาเนี่ยคือชื่อเสียงเงินทอง แล้วก็เกี่ยวข้องกับ วาสนาหรือแรงเขาเรียกว่าวาสนาเนี่ยมันคือแรงขับดันถ้าใครไม่มีเส้นวาสนาคนนั้นจะทำอะไรประสบความสำเร็จยากพูดง่ายๆคือเส้นวาสนาคือเส้นประสบความสำเร็จนั่นเองผมจะให้ดูชีตนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ ก็คืออย่างหนึ่งคือที่ขาดไม่ได้เนี่ยคือเส้นสร้อยข้อมือซึ่งอยู่ตรงบริเวณนี้นั่นเองแต่มันจะมีทั้งหมดห้าเส้นเดี๋ยวผมจะให้ดูเส้นสร้อยข้อมือจะอยู่ตรงบริเวณนี้ถ้าใครเส้นตรงนี้ไม่สวยขาดขาดเกินเกินเป็นลูกเกาะเป็นลูกแก่งสรุปว่าคนคนนั้นเนี่ยต่อให้เส้นทั้งสี่เส้นดีหมดหรือว่าเส้นทุกอย่างดีแต่ก็จะเจริญก้าวหน้ายากครับเพราะว่าสุขภาพไม่ไปสุขภาพไม่ดีฐานพลังงานชีวิตอ่อนเป็นคนป่วยกระสอบกระแสแล้วจะไม่มีพลังงานทำงานใหญ่ก็คือหมายถึงว่าชีวิตต่อให้มีทรัพย์สินเยอะแยะแต่ก็สุขภาพร่างกายอ่อนแอพลังงานชีวิตไม่ไปก็ทำอะไรไม่ค่อยรุ่งนั่นเองมาดูกันครับ อ่า <coughs> นี่ครับเส้นสร้อยข้อมืออันนี้ก็รู้สึกว่าจะเคยพูดไปแล้วแต่ว่าก็จะมาพูดอีกรอบหนึ่งว่าเส้นสร้อยข้อมืออยู่ตรงนี้ถ้าใครที่เส้นสร้อยข้อมือความจริงที่ผมวาดรูปเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากนะครับเส้นสร้อยข้อมือแบบนี้แต่ผมก็จะบอกว่าใครที่เส้นสร้อยข้อมือแบบสวยกิ้งอย่างนี้เลยเนี่ยหายากมากแต่ก็หาไม่ยากมากหรอกเพราะว่ามันต้องมีกันบ้างแหละอย่างเช่นคนในโลกนี้อาจจะมีสักหกสิบล้านสมมุตินะหกสิบล้านคนแต่ยังไงมันก็ต้องมีสักสิบหรือยี่สิบสามสิบล้านคนที่ มันมีเส้นประเภทแบบนี้แต่อีกที่ไม่มีอีกสามสิบล้านคนมันก็มีอ่ะซึ่งก็เป็นจำนวนเยอะอ่ะซึ่งคนที่มีเส้นสร้อยข้อมือลักษณะนี้เนี่ยผมจะบอกว่าเป็นเส้นสุขภาพเขาเรียกว่าเส้นสุขภาพอย่างหนึ่งเหมือนกันซึ่งบ่งบอกถึงพลังงานชีวิตในการทำมาหากินนะครับผมเส้นนี้ นะครับผม แล้วก็ถ้าใครมีเส้นแบบนี้เนี่ยคือหมายถึงว่า จะทำมาหากินคล่อง แล้วก็อย่างหนึ่งคือหมายถึงว่าเขาจะมีแรง active ในการทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเขาย่อมเจริญก้าวหน้าแน่นอน เพราะหนึ่งสุขภาพเขาไป เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าใครฐานเส้นนี้ไม่ดี บางคนอาจจะฐานเส้นนี้ไม่ดีมาตั้งแต่เกิดเลยก็คือเกิดมาสุขภาพร่างกายอ่อนแอ ก็คือฐานเส้นนี้จะไม่ดีมีจุดเกาะเกาะแกงแกงสุขภาพอ่อนแอ แต่ว่าสามารถฝึกกันได้ ก็คือสามารถเสริมหรือพัฒนากันได้ เช่น บางคนอาจจะ เอ่อเขาเรียกว่าสุขภาพร่างกายหอบหืดหรืออะไรประมาณพวกนี้ หรือบางคนลิ้นหัวใจมีปัญหา แต่ของพวกนี้คือถ้าเรา สร้างประสิทธิภาพมันไม่ได้สุด เช่นบางคนอาจจะพิการ ใช้คำนี้นะว่าพิการทางด้านบางอย่างอาจจะมองไม่เห็นด้วยตา เช่นร่างกายเขาอาจจะดูสมบูรณ์ดี แต่ข้างในเขาอาจจะลึกๆเขาอาจจะมีบางจุดที่พิการเสียหาย แต่สามารถพัฒนาได้ทางด้านสุขภาพ อย่างเช่นว่าออกกำลังหรืออาจจะทำจิตใจให้ร่าเริง ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เส้นตรงนี้กลับมาสมบูรณ์แข็งแรง ผมจะบอกว่าเส้นลายมือสามารถเปลี่ยนกันได้นะครับผม แล้วก็อย่างหนึ่งคือเส้นวาสนาครับ เส้นวาสนาผมจะตรงนี้ดูดีๆนะครับผม เส้นวาสนาต้องออกมาจากเส้นชีวิต บางคนออกมาจากเนินจันทร์ แต่วันนี้ผมจะไม่ได้พูดถึงเส้นวาสนาออกมาจากเนินจันทร์ เส้นวาสนาออกมาจากเส้นชีวิตคือความเจริญก้าวหน้าครับผม แต่ว่าถ้าออกมาจากเนินจันทร์หมายถึงความสบาย อาจจะสืบทอดกองมรดกมีกินมีใช้นะครับผม แต่ว่าเส้นวาสนาออกมาจากเส้นชีวิต แต่ก็ไม่ใช่ว่ามีกินมีใช้เสมอไปนะครับผม บางคนอาจจะมีปัจจัยอื่นก็ได้ แต่ว่ามาดูเส้นวาสนาออกจากเส้นชีวิตคือที่ผมเขียนไว้ดังนี้ คือออกมาจากเส้นชีวิตเนี่ยพอมันลากยาวลงไป เอ้ยพอมันลากขึ้นไปเนี่ย มันไปหยุดอยู่ที่เนินเสา แล้วก็ค่อนข้างเกือบถึงตรงนี้ครับ เกือบถึงตรงนี้ ก็คือตรงเส้นนิ้วกลางนะครับผม ตรงเส้นตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยของนิ้วกลาง มันเกือบถึงตรงนี้ แต่ไม่ถึงนะ ถ้าถึงแล้วเลยเนี่ย คือเรื่องใหญ่ครับ คือคุณจะต้องเหนื่อยขึ้นหลังเสือนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเส้นวาสนายาวสลวยแต่ไปไม่ถึงแต่อยู่บริเวณเนินเสาเนี่ย แล้วเกือบถึงเนี่ย ไม่ใช่ว่าถึงแล้วมันไปหยุดอยู่ตรงเนินเสานะ มันต้องเกือบถึงไอ้ตรงเส้นที่ผมบอกเมื่อกี้ คือเส้นตรงเนี้ย ตรงเนี้ยที่มันเป็นของจุดบริเวณกึ่งตรงตรงตรงเส้น เส้นของบริเวณฐานนิ้วกลางอ่ะ เออ อยู่ตรงเนี้ย เกือบถึงนะ แต่ไม่ใช่ถึงแบบหรือบางทีเลยนะ ถ้ามันถึงนะ คือ อ่า ผมจะบอกว่าเส้นวาสนายาวสลวยสิ้นสุดเนินเสา ถ้ามันไปอยู่ตรงจุดสิ้นสุดเนินเสาเนี่ย ก็คือเกือบถึงนะ หรือบางทีอาจจะสิ้นสุดก็ได้ ก็ถือว่าเป็นคนที่ต้องทำมาหากินเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ใช่แบบเป็นคนที่ ถ้าเกิดมันไม่ถึงเนี่ย บางทีอาจจะสบาย หรือบางทีอาจจะแบบว่าทำหน้าที่ไม่เหนื่อยมาก แต่ก็ไม่ได้ร่ำรวยมาก เจริญก้าวหน้าก็จริง แต่ก็ไม่ได้เจริญก้าวหน้า ก็คือมีพอมีกินมีใช้ แต่ถ้ามันสุดถึงตรง เนี่ย ตรง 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 ตรงปลายที่ผมบอกเนี่ย แต่ไม่เลยนะ ถ้าเลยคือเหนื่อยมาก มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบมาก ถ้ามันสิ้นสุดถึงเนินเสา ก็คือสิ้นสุดตรงบริเวณนี้ตรงขอบตรงนั้นเนี่ย บ่งบอกถึงความสำเร็จในการทำมาหากินครับผม ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรก็ตาม นะครับผมเอาเป็นว่าให้มันใกล้สุดก็ถือว่าโอเคแล้วแหละคือคือก็จะร่ำรวยไม่ต้องคือต้องไม่มีอะไรนะต้องไม่มีเกาะไม่มีเกาะไม่มีเส้นขาดเกาะคืออะไรเดี๋ยวผมจะบอกว่าถ้าเกิดไม่มีเกาะคือคุณจะต้องไม่มีเกาะระหว่างที่เส้นเสาขึ้นไปตรงนี้แล้วก็เส้นเสาไม่ขาดเส้นเสาก็คือเส้นวาสนาคือวาสนาจะต้องไม่ขาดแบบมีเส้นขาดขาดเกินเกินหรือมีเส้นเกาะ เส้นต้องยาวสวยเส้นต้องลึกเรียวคมชัดนั่นแหละคือแค่มีเส้นนี้เส้นเดียวเอาเส้นเดียวก่อนนะคุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดแล้วในชีวิตหน้าที่การงานและจะร่ำรวยนะครับผมไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรคุณก็จะมีสิทธิ์ร่ำรวยได้อันนี้หนึ่งเส้นนี่สองเส้นแต่ถ้าเกิดมีสองเส้นนี่ควบคู่กันด้วยคือชีวิตคุณก็จะมีสิทธิ์ประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงมากและจะมีแอคความ active ความที่จะทำงานอะไรได้อย่างฉับไวนะครับผม มาดูเส้นต่อไปเส้นต่อไป อ่าเขาเรียกว่าเส้น ทะเยอทะยานครับอยู่ตรงนี้ นี่ครับเส้นทะเยอทะยานนี่ครับ เส้นที่ขึ้นมา ตั้งแต่เริ่มต้นเส้นชีวิตจนเป็นเส้นขีดทะแยงทะแยงไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับมันต้องขึ้นมาแล้วมันต้องหยุดตรงนี้นะถ้าเกิดมันมา ทะแยงต่อไปเรื่อยๆจนถึงปลายชีวิตเนี่ยปลายเส้นชีวิตตรงนี้เนี่ย แสดงว่าคุณต้อง ทะเยอทะยานทั้งชีวิตนะครับผม เพราะฉะนั้นเส้นทะเยอทะยานหรือเขาเรียกว่าเส้นก้าวหน้าวัยรุ่นเนี่ยถ้าเกิดมีเส้นทะเยอทะยานแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าบ่งบอกถึงความบุกเบิกบ่งบอกถึงความรุ่งเรืองในชีวิตตอนต้นชีวิตบ่งบอกถึงความทะเยอทะยานเขาเรียกว่า passion หรือความปรารถนาในช่วงต้นชีวิต อาจจะเป็นไปได้ว่าโชคลาภหรือความขยันแรงบันดาลใจก็ได้นะครับผมก็คือเส้นนี้ นะครับผมเส้นนี้นะครับผมก็ให้ดูไปแล้ว ก็คือแรงบันดาลใจหรืออะไรพวกนี้และอย่างหนึ่งคือเขาเรียกว่าถ้าเกิดต้นชีวิตมีเส้นพวกนี้เยอะมากเท่าไหร่เนี่ยจะยิ่งส่งผลในช่วงต่อมาของปลายชีวิตครับหรืออาจจะแบบกลางชีวิตก็ได้เช่นแรงที่คุณบางคนอาจจะอยากสร้าง passive income นะครับผมอยากสร้าง passive income ในช่วง ที่ว่าตอน ชีวิตถัดมาจะไม่ลำบากแล้วพอคุณขยันสร้างในช่วงต้นแรกๆเนี่ยคือบางทีคนพวกนี้ตอนต้นชีวิตอาจจะงานยุ่งไปหมด ทำนู่นทำนี่ทำนั่นมีแรงโครงการโปรเจกต์ทำนู่นทำนี่เป็นคนขยันว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นถ้าขยันถูกที่ถูกทางก็คือมีเส้นวาสนาที่สวยงามแบบนี้นะครับผมเส้นวาสนาที่สวยงามแบบนี้กับเส้นสร้อยข้อมือก็คือมีพลังในการทำ ก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตในช่วงอายุ สักสามสิบหรือสี่สิบถัดมาก็คือยังไงการสำเร็จมันต้องใช้เวลาแต่ทำไมผมถึงไม่บอกว่าสำเร็จตั้งแต่เกิดเพราะว่า คนที่มีเส้นอย่างเงี้ยก็คือวาสนามันออกมาจากเส้นชีวิตคือยังไงก็ต้องดิ้นรนทำครับผมเพราะว่าถามว่าทำไมต้องดิ้นรนทำก็เพราะว่ามันออกมาจากเส้นชีวิตก็คือหมายถึงว่ายังไง ต่อให้คุณมีครอบครัวที่รวยแต่มันไม่ได้ออกมาจากเนินจันทร์ไงเพราะว่าถ้ามันออกมาจากเนินจันทร์ก็คือหมายถึงว่าบางทีมันมันมันมีสิทธิ์ที่จะมีมือช่วยหรือบางคนครอบครัวคอยส่งเสริมหรือบางทีชอบที่จะหาทางที่สบายที่สุดแต่คนที่ออกมาจากเส้นชีวิตต่อให้มีครอบครัวรวยเอ้ยเส้นออกมาจากเส้นชีวิตเนี่ยแหละคือต่อให้มีครอบครัวรวยก็ชอบไปสร้างถิ่นฐานชอบไปทำอะไรหรือชอบเหนื่อยด้วยตัวเองไม่ชอบพึ่งบารมีพ่อแม่หรือบารมีครอบครัวนะครับผม แต่ว่าอันนี้ไปสองเส้นแล้วเพราะฉะนั้นคุณจะถ้าเกิดเลยตรงนี้มาเลยตรงที่ความทะเยอทะยานหยุดตรงตรงเนี้ยตรงว่าถ้ามันหยุดตรงนี้เนี่ยต่อมาคุณก็จะเริ่มสบายแล้วนะครับผมเริ่ม passive income หรือว่าอะไรต่างๆของคุณมันก็จะเริ่มรัน มาดูตรงนี้คือเส้นอาทิตย์นะครับผมเส้นอาทิตย์ถ้าเกิดเป็นรูปยาวลักษณะแบบสวยงามแบบนี้มีเส้นลักษณะยาวจรดปลายแบบนี้นะครับผมแบบนี้นะครับผม ก็คือหมายถึงว่าบ่งบอกถึงความสามารถนะครับผมที่ หน้าที่การงานหรือความจริงหน้าตาในสังคมเพราะเส้นอาทิตย์ก็คือเส้นชื่อเสียงเส้นชื่อเสียงในสังคมของคุณและยังบ่งบอกถึงทักษะของคุณในเชิงศิลปะและถ้าเกิดมีเส้นอาทิตย์ที่สวยงามขนาดนี้แสดงว่าคุณต้องมีหน้าที่การงานมีฐานะหน้าตาหรือความศักยภาพในวงการสังคมเพราะฉะนั้นถามว่ามีเส้นวาสนามีเส้น วงแหวนก็คือเส้นสุขภาพอีกอย่างหนึ่งแล้วก็มีเส้นทะเยอทะยานแล้วก็มีเส้นอาทิตย์พวกนี้ก็คือเส้นของความประสบความสำเร็จทั้งนั้นมาดูกันเลยว่าลายมือของคุณมีเส้นอะไรบ้างไปหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นสี่เส้นแล้วเส้นอาทิตย์ผมจะบอกว่าถ้าใครมีไม่มีทางอดตายถ้าลักษณะนี้ไม่มีทางอดตายเด็ดขาดหรือบางทีไม่มีทางที่ต้องไปขอความช่วยเหลือจากใครในทางเชิงลำบากว่าไปอ้อนวอนขอข้าวใครกินแน่นอนนะครับผมถ้ามีลักษณะในนี้ ลักษณะแบบนี้นะคือยังไงก็มีความที่ อยู่ในชนชั้นแบบ ระดับสูงอ่ะใช้คำนี้หรือบางทีอาจจะแบบว่ามีชื่อเสียงในวงการสังคมแต่ผมจะบอกว่ามาดูเส้นสุดท้ายคือเส้นพุธ เส้นพุธเนี่ยผมจะบอกเลยว่าเขาเรียกว่า เอ่อเส้นเงินทองครับผมเส้นเงินทองหรือบ่งบอกถึงความสามารถในการหาเงินนั่นเองบางคนพูดน้ำไหลไฟดับเลยนะเส้นเส้นเงินเส้นพุธเนี่ยถ้ายิ่งมีเยอะเท่าไหร่ยิ่งพูดน้ำไหลไฟดับนะครับผมหรือการติดต่อประสานงานกับผู้อื่นยิ่งมีหลายเส้นยิ่งพูดเก่งครับคนพวกนี้ยิ่งมีหลายเส้นยิ่งพูดเก่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผมจะบอกว่าถ้ายิ่งมีมากก็ยิ่งพูดมากครับเส้นพุธอันนี้ให้ดูนะครับผมก็ถ้ายิ่งมีมากก็ยิ่งพูดมากแต่ว่าถ้ายิ่งมีมากเส้นเกินไปแล้วยั่วเยี้ยพันไปหมดแล้วยิ่งมีตาตะแกรงในเส้นพุธด้วยเนี่ย คุณจะหยุดพูดไม่ได้คือไปที่ไหนคุณจะเป็นนักพูดตัวยงจนทำให้คนอื่นรำคาญ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามีพอประมาณมีหลายเส้นดูสวยก็พอแล้วถามว่าดูสวยดูไม่สวยดูยังไงก็คืออันนี้ต้องอาศัยประสบการณ์ในการดูแต่มันจะเป็นลักษณะเนี้ยที่ดูสวยๆก็คือมีสองเส้นสามเส้นสี่เส้นและดูเรียบสวยพอประมาณไม่ใช่เป็นเส้นแบบพันกันยั่วเยี้ยหรือเป็นเส้นตาตะแกรง ถ้าเอาสักสามเส้นสี่เส้นดูสวยพอประมาณก็โอเคแล้วเป็นคนพูดจามีหลักการพูดเก่งพูดอะไรอย่างนี้พูดจาไพเราะน่าฟังพูดแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าแบบไพเราะดูหน้าแบบแบบข้ามอะไรเจรจาเจ้าแจ๊ะเจรจาอะไรประมาณพวกนั้นน่ะก็ดูโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับใครมีเส้นลายมือแบบนี้ชีวิตมีแต่ความเจริญก้าวหน้าขอให้มีห้าเส้นนี้นะครับผมหรืออาจจะเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้ก็ถือว่าชีวิตมีความเจริญก้าวหน้าในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมถ้ามีทั้งหมดห้าเส้นก็ได้ยิ่งดี ก็จบไปสำหรับ ตรงนี้ครับใครมีเส้นลายมือแบบนี้ชีวิตมีแต่ความเจริญก้าวหน้าผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซีนะครับใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผม ก็สามารถติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush สองห้าหกนะครับผม T H A R U S H สองห้าหกใครที่ออกจากคลิปไปแล้วก็กด ที่ผมทิ้งไลน์ดีไว้อยู่ใต้คลิปนะครับผมด้านล่างใต้คลิป YouTube นะครับผมออกจากคลิปไปแล้วก็กดทักไลน์ดีที่ผมทิ้งไว้อยู่ใต้คลิป YouTube ด้านล่างมาได้เลยนะครับผมก็ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมก็เข้าใจตรงกันนะครับว่าผมทิ้งใต้คลิป YouTube ด้านล่างก็กดเข้าไปดูตรงข้อความใต้คลิปที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลย อ่าผมมีดูอยู่สองแบบนะครับลายมือไพ่ยิปซีอย่างที่บอกนะครับผมหรือใครจะดูอย่างไรหนึ่งหรือจะดูทั้งสองอย่างก็ได้ นะครับผม ก็ วิธีการดูนะครับคือทักไลน์ดีเข้ามาก่อนแล้วก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาแล้วผมจะส่งรายละเอียดไปให้วิธีการดูนะครับผมผมดูทางโทรไลน์นะครับผมเวลาที่ดูลายมือหรือดูไพ่ยิปซีผมผมก็จะดูผ่านทางโทรไลน์นะครับผม ก็ speakerphone คุยกันแบบทางโทรไลน์เลยนะครับผม ก็อันนี้คือวิธีการดูทางออนไลน์นะครับผมไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรือว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ต่างจังหวัดก็สามารถ คุยกันได้ทั่วโลกนะครับผมนี่คือทางออนไลน์และส่วนทางสำนักงานผมมีดูอยู่สองแบบนะครับที่สำนักงานคือดูแบบ วี ไอ พี กับดูแบบธรรมดาดูแบบ วี ไอ พี จะเป็นการดูแบบ จำกัดเวลาจังไอ้ดูดูแบบ วี ไอ พี จะเป็นการดูแบบไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดคำถามดูแบบธรรมดาจะเป็นการดูแบบจำกัดเวลาจำกัดคำถามส่วนดูแบบ วี ไอ พี จะเป็นการดูแบบ Exclusive นะครับผมใครที่มีปัญหาเรื่องธุรกิจหนักๆใครที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ความรักหนักๆหรือต้องการแก้ไขความรักแบบเร่งด่วนหรือว่าหนักๆจริงๆหรือบางคนอาจจะร่ำรวยอยู่แล้วแต่ต้องการพัฒนาธุรกิจของตัวเองให้ก้าวกระโดดเพราะผมก็เป็นที่ปรึกษาให้กับอาคันตุกะจากต่างประเทศหรือแขกที่ร่ำร่ำรวยๆจากต่างประเทศมากมายหรือบางทีก็พลทหารระดับนายพล หรือบางทีก็ เจ้าของห้างทองเจ้าของ ธุรกิจดังๆหลายอย่างไอ้หลายหลายคนนะครับผมก็ปรึกษามากับผมหรือบางคนเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่ต้องการพัฒนา ยกระดับจิตตัวเองให้สูงขึ้นหลายคนมากนะครับผมก็พูดกันก็ไม่ค่อยหมดหรอก ก็บางทีก็เป็นดาราบางทีก็เป็นศิลปินก็มาดูแบบ วี ไอ พี นะครับผมบางทีก็บางทีเขามีความร่ำรวยในตัวเองอยู่แล้วแต่รู้สึกแบบว่ายังรู้สึกอ้างว้างหรือบางคนก็ยัง ต้องการพัฒนาให้ร่ำรวยกว่าเดิมก็มาปรึกษาแบบ วี ไอ พี นะครับผมแต่ผมจะบอกว่าถ้าหากคุณต้องการมาดูแบบ วี ไอ พี จริงๆบางคนก็มาจากต่างประเทศอย่างที่ผมบอก แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่สะดวกที่จะมาผมแนะนำแบบออนไลน์ครับผมก็คือแบบออนไลน์ก็มีทั้งไพ่ยิปซีมีทั้งลายมือนะแต่ว่าถ้าใครที่สะดวกมาหาที่ผมที่สำนักงานก็ แบบธรรมดาก็มีเหมือนกันแต่ถ้าเกิดจะดูแบบออนไลน์พิเศษก็คือได้เหมือนกันนะครับผมก็แต่ผมจะแนะนำแบบธรรมดากับแบบ วี ไอ พี ก่อนไอ้แบบธรรมดากับแบบออนไลน์ก่อนถ้าเกิดใครจะดูแบบ วี ไอ พี เลยก็ได้นะครับผมผมก็ไม่ได้ห้าม ก็มาได้หมดนะครับผม ก็ นี่คือการดูที่สำนักงานนะครับผมก็ทักรายละเอียดมาได้ ก็ อ่าผม รับจำนวนจำกัดต่อวันนะครับผมก็มีเหมือนกันก็รับห้าคนต่อวันนะครับผม ก็ยังไงก็ทักกันเข้ามาได้อ่า ก็ยังไงถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกด subscribe กดติดตาม กดแชร์ ให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็สำก็คือผมจะส่งคลิปดีๆที่มีประโยชน์ไปเพิ่มเติมสำหรับคนที่กดถูกใจกดไอ้กด subscribe กดติดตามนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆคลิปดีๆคลิปมีประโยชน์ไปเพิ่มเติมสำหรับคลิปเหล่านี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นคลิปทำนายลายมือคลิปทำนายฝันคลิปทำนายดวงชะตาคลิปทำนายไพ่ยิปซีคลิปทำนายราศีก็จะส่งไปเพิ่มเติมเรื่อยๆ ก็ แต่ อ่ะก็เท่านี้นะครับผมก็ เอ่อ ก็เท่านี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมธารัชรับดูลายมือผ่านรหัสพันธุกรรมก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe เยอะๆให้ผมนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็หวังว่าทุกท่านคงได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับผม สวัสดีครับ